ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยไปค่อยไปค่อยฝึกเอา
ผมทั้งแว่น
เย็นๆฝึกซ้อม นี่ยังไม่แห้งจะเอาไปด้วยไหม
ครับเอาไปด้วยก็ได้อาจารย์
ลองไปเปรียบเทียบดูนะก็ก็ลอง ได้อีกรูปยังอยู่ป่ะ
อยู่ฮะ
อ่าลอง ก็อีกเกลี่ยเกลี่ยพวกไอ้เนี่ย ให้ให้มันนุ่มให้มันนุ่มลงฮะให้มัน smooth
ครับ
รูใหญ่กว่าข้างขวาข้างขวานี้
มัน ก่อนก่อนแต่งเมื่อกี้ได้ถ่ายไว้
อ๋อผมถ่ายไปแล้วอาจารย์
อ่าละ
ครับถ่ายไปแล้วครับ
อ่าแล้วก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดู ว่า เอ่อความแตกต่างมันอยู่นะพวก เอ่อเมื่อกี้ก็เห็นละทำ แก้วิธีแก้ไขไอ้ตรงนั้นทำมันทำทำมันแดงหรือว่า มันกระด้างมันแดงมัน โดดเกินไปแล้ว <coughs> เรา ควรจะแก้ยังไงเงี้ย สีโอ๊กเทาๆทำแดงนะ
ครับ ใช้เบรกใช่ไหม
อืมให้เบรก ขยี้ขยี้เข้าไป เนี่ยถ้ามันช้ากว่านี้นี่ไม่ไม่เจอแล้วเนี่ย
อาจารย์จะไปออกไปข้างนอกนะฮะ
เพราะมันเด็กเขาจะพาไปกินข้าว
อ๋อครับผม
พาไปกินข้าว สองทุ่ม